เธอคิดว่ากลิ่นดอกไม้หอม จะให้ความสงบใช่ไหม แต่ถ้ากลิ่นนั้นมาจากความตายล่ะ ในสวนที่สวยงามที่สุดของหมู่บ้าน มีบางสิ่งซ่อนอยู่ใต้กลีบดอกมะลิ และคืนนี้ กลิ่นหอมนั้นจะนำเธอไปพบความลับ ที่ไม่มีใครควรรู้ เรื่อง กลิ่นดอกไม้แห่งความตาย ลมเย็นพัดผ่านสวนดอกไม้ในยามเย็น กลิ่นหอมของดอกมะลิและกุหลาบลอยอบอวลอยู่ทั่วบริเวณ อัญญาเดินช้าช้าบนทางดินที่เปียกชื้นจากฝนเมื่อบ่าย รองเท้าของเธอเปื้อนดินแต่เธอไม่สนใจ ในมือของเธอถือช่อดอกไม้สีขาว เทอามาหา คุณลุงชาญ เจ้าของสวนที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน เขาเป็นชายสูงอายุที่รักดอกไม้เหมือนชีวิต ทุกคนในหมู่บ้านรู้จักเขาในฐานะคนใจดี แต่คืนนี้บรรยากาศกลับต่างไป แสงไฟจากบ้านไม้ส่องออกมาลางๆ ประตูบ้านเปิดแง้มอยู่ อัญญาเดินเข้าไปช้าๆพร้อมเสียงหัวใจเต้นแรง เธอเรียกชื่อเขาเบาๆ ลุงชาญ อยู่ไหมคะ ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงกลิ่นดอกไม้ที่เข้มข้นจนแทบอึดอัด เธอก้าวต่อไป เสียงไม้พื้นบ้านดังเอียดอาร์ตใต้ฝ่าเท้า กลิ่นหอมเริ่มแปรเปลี่ยน จากหอมสดชื่นกลายเป็นกลิ่นคาวแปลกๆปนอยู่ เธอหยุดอยู่หน้าห้องเก็บดอกไม้ ในความมืดมีแสงไฟวูบวาบจากเทียนที่ใกล้ดับ ดอกไม้เรียงรายเต็มห้อง แต่สิ่งที่อยู่ใต้โต๊ะทำให้เธอขนลุก มีบางอย่างขยับได้ อัญญาก้มลงมอง เงาของเท้าคนปรากฏอยู่ใต้ผ้าคลุมสีขาว หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นทุกวินาที มือของเธอสั่นเมื่อค่อยๆยกผ้าขึ้น สิ่งที่เห็นทำให้เธอแทบกรีดร้อง ร่างของคุณลุงชาญนอนนิ่ง บอนอกของเขามีดอกมะลิสีขาวปักไว้แน่น กลิ่นหอมของดอกไม้ที่เธอชื่นชอบ กลับกลายเป็นกลิ่นของความตาย เธอถอยหลังไปชนแจกันกระเบื้อง เสียงแตกดังสะท้อนในความเงียบ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากข้างหลัง อัญญาหันกลับทันที เธอเห็นเงาของคนหนึ่งยืนอยู่ตรงประตู มือของเขาถือกรรไกรตัดดอกไม้ที่ยังเปื้อนสีแดงสด เขายิ้มบางๆ ในมือยังถือดอกกุหลาบสีขาวช่อหนึ่ง เธอก็ชอบกลิ่นดอกไม้เหมือนกันสินะ เสียงของเขาแผ่วเบาแต่เย็นเยียบ อัญญาถอยไปจนหลังชนผนังไม้ กลิ่นหอมแรงขึ้นอีก มันไม่ใช่กลิ่นของดอกไม้ธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นกลิ่นที่มีบางอย่างซ่อนอยู่ และในวินาทีนั้นเอง เธอเริ่มรู้สึกเหมือนลมหายใจเริ่มช้าลง หัวใจเต้นถี่ และภาพตรงหน้าก็เริ่มสั่นไหว เสียงหัวเราะเบาๆดังใกล้หู ในกลิ่นหอมนี้มีความลับที่ไม่มีใครรู้ อัญญาพยายามหายใจลึก แต่กลิ่นหอมของดอกไม้กลับแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีบางอย่างในอากาศแทรกเข้าปอด เธอรู้สึกมึนหัวหน้ามืด และขาเริ่มอ่อนแรงจนแทบทรุดลงกับพื้น ชายคนนั้นยังยืนอยู่ตรงประตู แสงจากเทียนส่องให้เห็นรอยยิ้มของเขาชัดขึ้น รอยยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่นแม้แต่น้อย ในดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความว่างเปล่า แต่ลึกลงไปกลับซ่อนบางอย่าง เหมือนความสุขจากการมองเหยื่อที่ดิ้นรน อย่า เข้ามา เสียงของอัญญาสั่น เธอพยายามก้าวถอยหลังแต่สะดุดเข้ากับกองดอกไม้ เทียนในห้องเริ่มดับทีละเล่ม เหลือเพียงแสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่างไม้ เงาของดอกไม้บนพื้นเหมือนลวดลายปีศาจที่ขยับได้ ชายคนนั้นก้าวเข้ามาอย่างช้าๆ เสียงรองเท้าแตะพื้นไม้ดัง แอด แอด เขาก้มลงหยิบดอกมะลิหนึ่งดอกขึ้นมา แล้วเดินมาหยุดตรงหน้าเธอ ดอกนี้ หอมที่สุดในสวน เขากระซิบเบาๆ เธอรู้ไหมว่าทำไมมันถึงหอมขนาดนี้ อัญญาส่ายหัวน้ำตาเริ่มไหล ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆก่อนจะพูดต่อ เพราะฉันรดน้ำมันด้วยเลือดของคนที่ทรยศ คำพูดนั้นทำให้ร่างของเธอสั่นเทา เธอพยายามจะตะโกนแต่เสียงกลับไม่ออกมา เขาโน้มตัวลงมาใกล้ กลิ่นหอมของดอกมะลิคลุ้งรอบตัว แต่ตอนนี้มันไม่ใช่กลิ่นที่น่ารื่นรมอีกต่อไป มันเป็นกลิ่นที่ทำให้เธออยากอาเจียน อัญญาเหลือบไปเห็นประตูเล็กข้างห้อง เธอรวบรวมแรงทั้งหมดที่มี ผลักร่างของชายคนนั้นออกแล้ววิ่งพุ่งไปทางนั้น ประตูเปิดออกพร้อมเสียงดังสนั่น ลมจากด้านนอกพัดเข้ามาแรง เธอวิ่งไปตามทางดินในสวน เท้าเปล่าเหยียบกลีบดอกไม้ที่เกลื่อนพื้น แต่ทุกย่างก้าวมีกลิ่นหอมติดอยู่ในจมูกไม่หาย เธอวิ่งไปจนถึงริมรั้ว แต่พบว่ารั้วไม้ถูกล้อมไว้ด้วยเถาวัลย์หนาแน่น หนามของมันเกี่ยวกับเสื้อของเธอ และในเงามืดหลังต้นไม้ใหญ่ ชายคนนั้นก็เดินตามมาอย่างเงียบงัน เสียงของเขาดังขึ้นอีกครั้ง เธอจะหนีไปไหน ทุกคนที่ได้กลิ่นนี้ไม่มีใครหนีได้ อัญญาหันไปมองเห็นเงาของเขาถือกรรไกรตัดดอกไม้ไว้ในมือ เลือดยังหยดลงกับพื้นเป็นจังหวะช้าๆ เธอพยายามดึงเสื้อออกจากเถาวัลย์ แต่ยิ่งดึง หนามก็ยิ่งเกี่ยวแน่นขึ้น สายลมพัดแรง กลีบดอกไม้ปลิววนรอบตัวเธอ เหมือนฝนแห่งกลิ่นหอมที่ไม่สิ้นสุด แต่ภายใต้ความสวยงามนั้น มีเสียงกระซิบแผ่วๆเหมือนมาจากใต้ดิน เสียงนั้นพูดชื่อของเธอซ้ำๆ อัญญา อัญญา อย่าหายใจ หัวใจของเธอเต้นแรง ภาพรอบตัวเริ่มพร่ามัว เธอได้ยินเสียงเท้าของเขาใกล้เข้ามา มือที่ถือกรรไกรยกขึ้นช้าๆ แต่ทันใดนั้นเอง มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นจากในบ้าน เสียงกระจกแตกตามมาด้วยเสียงฝีเท้าหนักๆ ชายคนนั้นหันกลับไปชั่วขณะ อัญญาใช้จังหวะนั้นฉีกเสื้อออกจากเถาวัลย์ได้ เธอวิ่งไปยังทางข้างลำธารหลังสวน น้ำในลำธารสะท้อนแสงจันทร์เย็นเยียบ เธอทรุดตัวลงหอบหายใจแรง มือยังสั่นไม่หยุด แต่กลิ่นดอกไม้ยังอยู่ในอากาศ แรงขึ้นเรื่อยๆจนเหมือนแทรกเข้าทุกส่วนในร่างกาย เธอเริ่มไอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างติดคอ เมื่อเธอมองลงไปที่มือเห็นกลีบดอกมะลิเล็กๆติดอยู่เต็มฝ่ามือ เธอพยายามปัดทิ้งแต่ยิ่งปัดกลีบเหล่านั้นกลับมากขึ้น น้ำในลำธารเริ่มขุ่น ฟองอากาศลอยขึ้นมาทีละจุด และในเงาน้ำเธอเห็นใบหน้าของใครบางคน มันคือใบหน้าของคุณลุงชาญ รอยยิ้มของเขาไม่เหมือนที่เธอจำได้ มันเย็นชาและนิ่งจนผิดธรรมชาติ เธอหนีไม่ได้หรอก เสียงนั้นดังมาจากในน้ำ อัญญากรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงของเธอถูกกลืนไปกับสายลมและกลิ่นหอมของดอกไม้ จากนั้นเธอรู้สึกถึงมือเย็นๆจับข้อเท้าไว้ แรงดึงมหาศาลทำให้เธอล้มลง น้ำเย็นเฉียบปะทะร่างเธอพยายามดิ้น แต่กลีบดอกไม้เริ่มลอยขึ้นรอบตัวเธอ มากขึ้น มากขึ้น จนมองไม่เห็นผิวน้ำ เสียงหัวเราะแผ่วๆดังลอยอยู่เหนือสายน้ำ ชายคนนั้นยืนอยู่บนตลิ่ง ในมือของเขาถือช่อดอกมะลิสีขาว เขาโยนกลีบดอกไม้ลงในน้ำ และพูดเบาๆด้วยเสียงที่แทบกระซิบ กลิ่นหอมนี้จะไม่มีวันจาง รอบลำธารกลับมาเงียบอีกครั้ง มีเพียงสายลมที่พัดผ่าน และกลิ่นหอมของดอกมะลิที่ลอยอยู่ทั่วสวน แต่ใต้ผิวน้ำเงียบสงัดนั้น บางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนรอให้ใครบางคนได้กลิ่นนั้นอีกครั้งแสงแรกของรุ่งเช้าสาดผ่านยอดไม้ในสวนดอกไม้ หมอกบางลอยคลออยู่เหนือพื้นดิน กลีบดอกมะลิที่ปลิวกระจายเมื่อคืนยังคงติดอยู่ตามใบหญ้า และกลิ่นหอมอ่อนหอมอ่อนยังอบอวลไม่จาง ตำรวจจากในเมืองมาถึงในตอนสาย พวกเขาเดินตรวจรอบบ้านไม้ของคุณลุงชาญ พบเพียงร่องรอยการต่อสู้และโต๊ะที่ถูกพลิกคว่ำ แต่ไม่พบร่างของอัญญา มีเพียงกรรไกรตัดดอกไม้ตกอยู่บนพื้น และช่อดอกมะลิสีขาวที่วางเรียงอย่างประณีตบนโต๊ะไม้ หญิงชราคนหนึ่งในหมู่บ้านเดินเข้ามา เธอเป็นเพื่อนเก่าของลุงชาญ เธอหยุดยืนมองรอบสวน ก่อนจะพูดด้วยเสียงแผ่วเบา กลิ่นนี้ไม่ใช่กลิ่นของดอกไม้ธรรมดา มันเป็นกลิ่นของคำสาป หลังจากวันนั้นสวนดอกไม้แห่งนี้ถูกทิ้งร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ทุกค่ำคืนจะมีคนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเบาๆ และบางครั้ง กลิ่นหอมของดอกมะลิจะลอยผ่านหน้าต่างบ้านคนในหมู่บ้าน มีคนเล่าว่าหากใครได้กลิ่นนั้นแรงผิดปกติ จะฝันถึงหญิงสาวในชุดขาว ยืนอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้ ใบหน้าของเธอซีดขาวแต่ริมฝีปากยิ้มบางๆ ในมือของเธอถือดอกมะลิหนึ่งดอก และทุกครั้งที่เธอพูด จะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆว่า กลิ่นหอมนี้ไม่มีวันจาง ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครในหมู่บ้านปอลูกดอกมะลิอีกเลย เพราะทุกคนรู้ดีว่า ใต้กลิ่นหอมที่อบอวลอยู่นั้น ยังมีเรื่องราวของความตาย ที่ไม่มีวันสูญหายไปพร้อมสายลม